สวัสดีครับวันนี้ ยามเย็นๆฮะภารกิจดีๆกับน้าเล็ก มาดูว่าน้าเล็กจะทำอะไรวันนี้ พอดีเรามาที่ถังขยะแล้วมาเจอ คนเอา กล้วยมาทิ้งนะ เป็นกล้วยสุกกล้วยเหี่ยวกล้วยที่เขากินไม่หมดมาดูว่า จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้อะไร ไปใช้ประโยชน์ทำอะไรได้บ้างไปดูฮะ นี่ฮะ กล้วยแบบนี้นะ คือมีเยอะเกินไปก็กินไม่หมดนะเขาก็เลยเอามา มันเหี่ยวทิ้งมันเน่าบ้างเขาก็เอามาทิ้งที่ขยะแต่น้าเล็กเห็นแล้วว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้เดี๋ยวเอาไปโยนให้ปลา ดูซิว่าปลาจะกินหรือเปล่า โน่นฮะดูเด็กๆรอกันเพียบเลยเนี่ยแต่ถ้าเราจะโยนให้เขาเราก็ต้อง บี้หน่อยนะเพราะว่า <laughs> เขาจะได้กินกันง่ายดูซิว่าจะกินกันไหม โอ้โยนลงไปหายเลยนะทั้งเต่าทั้งปลา มันจมอ่ะ เต่าไม่ทัน เนี่ยต้องบี้แบบนี้เลย เนี่ยบี้ให้มัน แตกนะเขาจะได้กินได้ นะ เขาทิ้งไว้ในขยะนะ คือถ้าเอาไปทิ้งขยะก็กลายเป็น ของทิ้งเฉยๆนะแต่เอามาโยนลงโอ้โห ดูว่าเต่ามาแบบ ทันบ้างไม่ทันบ้างแต่นู่น ตัวที่ได้คือปลาฮะปลา เนี่ยปลาแรดเผือกก็มานะเห็นไหม มาด้วยมาด้วย นี่แหละการทำบุญทำทานที่เราเห็นผลทันทีว่า มันได้ประโยชน์ถึง ผู้รับเลยนะ <laughs> คือ นี่อ่ะโน่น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  เห็นไหม เต่าก็ได้กินปลาก็ได้กิน ไง โอ้ ชอบเลย เห็นไหม นั่นฮะ เพลินเลยสนุกสนานกันเลยฮะได้กินกล้วยนะชอบเลย นี่แหละก็ ถือว่า สร้างประโยชน์ต่อ <laughs> สัตว์ที่อยู่ในคลองฮะนะ ทั้งปลาทั้งเต่า นั่นนะ เร็วมากปลาตะเพียนโอ้โหเต่าก็ได้กินนี่ ทันไหมนะโอ้โหดำน้ำตามเลยโอ้โหตัวใหญ่ดำตามเลยอ่ะ อ่ะดูฮะนี่
อุ้ย อุ้ย ปลาดุกนี่หว่า
กินกันลืมเลยโหเต่ามาเยอะเลยเห็นไหม อ่ะ
เฮ้ยปลาอะไรตัวใหญ่
สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
กองไอเหนือ